พร้อมครับ
ปอนด์ภูวินทร์ครับพูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยครับการรับรางวัลในวันนี้
อ่ะวันรางวัล
ก็
ครับ
รู้สึกดีใจนะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นรางวัล
ใช่
รางวัลแรกเลยปะ
ใช่เป็นรางวัลแรกของเราสองคนเลยครับคือ
ใช่ครับใช่
ครับแม่
เป็น
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> ทางคณะกรรมการมากๆเลยนะครับและขอบคุณทุกคนที่คอย
ครับผม
support พวกเรา
ครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีพวกเขาก็
ไม่มีเราในวันนี้
ใช่ เพราะว่าเนี่ยด้วยคนที่มา support
ครับ
ไปหมดเลยก็ขอบคุณมากนะที่มาในวันนี้
เยอะแยะเต็มไปหมด ครับ
แล้วก็รักกันไปนานๆนะครับ
ครับ
อ่ะ
นอกจากนี้แล้วเราสองคนจะมีผลงานให้แฟนๆติดตามกันอะไรยังไงบ้างคะอัปเดตหน่อยลูก
อัปเดตหน่อยครับ
ก็เร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์นะครับผมเรื่องเจ้านายแค่หนึ่งเดียวนะครับก็ประมาณเมื่อไหร่ครับ
ครับ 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 ประมาณปลายปีนี้อะครับก็เดี๋ยว
ปลายปีครับ
confirm อะไรอีกที่ที่หลังแล้วกันแต่ว่าตอนนี้คร่าวๆก็น่าประมาณปลายปีนี้ครับ
ได้ครับ ใช่
ครับ
ก็รับรองว่าเส้นเรื่องก็น่าจะเข้มข้น
ครับใช่ ใช่ครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
แล้วก็เดือด
ความคืบหน้ามันไปถึงขั้นตอนไหนอะไรประมาณไหนแล้วครับตอนนี้ช่วงนี้ครับ
ใช่
ก็
ช่วงนี้เวิร์กช็อปไหมครับ
ก็มีคุยคุยกับผู้กำกับบ้างครับ
ครับ คือตอนนี้เป็นการเหมือนโยนไอเดียไปไอเดียมาอยู่ครับว่า
ใช่ครับเหมือนกับว่าเขาก็เตรียมบทอยู่ด้วยอะไร
ใช่ เราอยากจะให้ direction ไปทางไหน
ใช่ครับ
อยากจะให้ mood and tone ไปยังไง แล้วก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ของผมกับพี่เขาเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไงคะ
เป็นยังไง
อ๋อ
ตอนนี้
ครับพี่อยากรู้
อันนี้อันนี้เพิ่งสอบเสร็จครับ
ผมว่าผมว่าพี่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
คืออะไรไม่พี่อาจจะรู้แต่ทุกคนไม่รู้แฟนคลับอาจจะแบบ
อยาก confirm
ก็ตอนนี้น้องเพิ่งสอบเสร็จครับเราก็ไม่ได้กวนน้องช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเห็นเขาเคร่งเครียดกับการ
ไม่
กวนก็ได้นะ
สอบมาก
เหงา
<laughs> แต่ก็มีชวนไปไหนมาไหนด้วยครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาว่างๆก็เดี๋ยวชวนไปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรแบบพิเศษนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับใช่ใช่
มาให้ทุกคนได้ดูกัน
spoil นิดนึงค่ะ
เป็นอะไรครับ
spoil นิดนึงเหรอ ไม่ดีมั้ง
ไม่ดีมั้งใช่
คนทางนู้นเขามองแรงอยู่อะ
อ๋อแต่ก็คือฝากให้ติดตามเนาะจะมีแน่นอนของเราเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
คู่เรา
เดี๋ยวมีอะไรพิเศษให้ทุกคนดูแน่นอนครับ
อย่างอย่างผลงานตอนนี้เป็นอะไรบ้างครับมีงานที่เข้ามาค่อนข้างจะรุมแน่นอะไรขนาดไหนเอ่ยสำหรับคู่เรา
ไม่ได้ยินนะ
มีมีงานอะไรที่รุมแน่นไหมคู่ของเราเออ
เออ งานแน่นไหมก็เรื่อยๆครับช่วงนี้เรื่อยๆแบบว่าก็มีงานเข้ามาบ้างใช่ครับ
ก็
เป็นเหมือนช่วงแบบพัฒนาตัวเอง
รอ ใช่
ไปไปฟิตเนสฝึกเรียนร้องเพลงอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนด้วย
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้ามีงานอะไรเยอะๆ ก็เดี๋ยวจะออกมาเจอทุกคนเยอะๆครับผม
อ่า
กับกับซีรีส์ใหม่ที่กำลังเตรียมตัวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มีไปฝึก skill พิเศษอะไรส่วนตัวกันบ้างไหมคะ
อ่าตัวผมค่อนข้างฝึกหนักครับเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมก็ต้องแบบ
อ๋อ
ไปเรียนว่ายน้ำครับเพราะว่าเราเหมือนแบบเป็นบอดี้การ์ดเป็น feel แบบอ่าอยู่ตามทะเลอะไรเงี้ยก็ต้องว่ายน้ำเป็น
ใช่ครับ
อาจจะมีซีนแบบเขาตกน้ำเราช่วยลงไปว่ายน้ำ
โอ้
อืม
ย
อย่าอย่า spoil อย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง
อ๋อยังไม่สบายเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
spoil อ๋อ
หุ่นเหินอะไรอย่างต้องฟิตไหมครับฟิตขนาดไหนเอ่ย
โอ้ฟิตครับ ฟิตมากเลยช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้พี่เขาเข้าประมาณ
ก็
สี่ห้าวันต่ออาทิตย์
ใช่ครับหลังจากที่เราอ่ะหายไม่สบายเราก็กลับมาเข้าฟิตเนส
ใช่ครับ พอดีประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วพี่เขามีประสบกับ
แบบไม่ไม่สบายเรื่องการหากล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เรื่อง ใช่ครับผมก็
แล้วของตัวเองต้องมี skill อะไรเป็นพิเศษไหมคะของของคุณวิน
ของผมก็
ก็ต้องฟิตเนสเหมือนกัน
หลักๆผมว่าจะเป็นฟิตเนสแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการแสดงครับ
ครับ
ผมอยากให้บทออกมาเอ้ยผมอยากให้ตัวผมเนี่ยสามารถถ่ายทอดบท
แล้ว อินกับบทได้เต็มที่ใช่
ใช่ถ่ายทอดบทได้เต็มที่ แล้วก็ให้คนดูเชื่อได้เชื่อด้วยว่าเฮ้ยเอ่อ การแสดงของพวกเราสองคน
แบบว่ามันมันพลิกจริงๆ
มันพลิกจริงๆใช่
เพราะจากปลาบนฟ้าเป็นเหมือนแบบรักวัยใสแล้วเรื่องนี้เหมือนแบบ
เป็น comedy มาเป็นดราม่าเต็มตัว
ใช่
ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเปลี่ยน
ใช่
image ตรงนั้นให้ได้
อ่าโอเคอ่ะงั้นฝากนิดนึงค่ะฝาก
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
เอ่อที่แฟนๆที่รอเรา
ครับยังไงก็เอาฝากติดตามนะซีรีส์เพื่อนายแค่หนึ่งเดียวครับผมปลายเดือนนี้นะครับจะทำให้เต็มที่แล้วครับอยากให้ทุกคนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับแล้วอาจจะมีพิเศษอะไรนิดๆน้อยๆมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณปอนด์ภูวินทร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
insert ถ่ายรูปเลย
ครับ
ครับ
ลูก
ครับ
insert เลยค่ะ
อ่ะ